สวัสดีนะครับมาพบกับผมนะครับที่ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้ครับมารีวิวครับเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวคูโบต้านะครับเป็น แอล สามสองศูนย์สอง ครับตัวนี้นะครับเป็น แอล สามสองศูนย์สอง คือสามสิบสองแรงนะครับเป็นรุ่นที่สองนะครับศูนย์สองนะครับจะมีสามสิบศูนย์หนึ่งอ่าตัวนี้จะเป็นตระกูลสามสิบศูนย์หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นศูนย์สองนะครับเป็นรุ่นใหม่กว่า นะครับอ่าเป็นระบบเครื่องยนต์สี่สูบนะครับตัวนี้เป็นระบบเผาหัวนะครับตัวนี้เผาหัวตอนเช้าติดง่ายนะครับอ่าตัวนี้รถตัวนี้ติดเดิมนะครับติดเดิมหมายความว่าอ่า สภาพมาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับแต่ผ่านการใช้งานเมืองไทยมาแล้วนะครับแต่ว่า น่าจะยังไม่เยอะครับลูกค้า อ่านะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าบรรยายไปทีละ อย่างนะครับคร่าวๆนะครับ เดินดูรอบรถกันก่อนนะครับเนี่ย สภาพประมาณนี้ครับลูกค้าอ่าตัวนี้ก็ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิก ดีเลยนะครับถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับสีสันไม่ค่อยสวยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับสีสันไม่ค่อยสวยใช้งานได้ครับเครื่องนิ่มมากนะครับตัวนี้ นี่ฮะเครื่องนิ่มมากอ่าเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนแล้วก็อธิบายกัน นะครับอ่าวันนี้มากับผมครับ พูดกันตรงๆครับตอนนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวยอมแมวขายนะครับ อันไหนดีบอกดีอันไหนไม่ดีผมจะบอกเลยนะครับ อ่านะครับอ่ามาดูกันครับตอนนี้ อ่าตัวนี้ครับเป็นระบบสี่สูบนะครับสี่สูบ ให้ผมเปิดให้ดูก่อน อ่านะครับเครื่องอ่าเครื่องนะครับพูดถึงเครื่องก่อน อ่าตัวนี้เครื่องเดิมเดิมทีมาเครื่องมีควันนะครับมีไอออก นะครับมีไอออกผมก็เลย อ่ายกเครื่อง ครับทำเครื่องใหม่ นะครับทำเครื่องใหม่ถ้าเปลี่ยนแหวนอย่างเดียวไม่หายครับลูกค้าผมบอกเลยนะครับตัวนี้ผมยกเครื่อง หรือทุกอย่างนะครับเครื่องหรือทุกอย่างเลยแล้วก็เอาไปตีปอกนะครับตีปอกใหม่นะครับลูกสูบลูกสูบนะครับใช้ ลูกสูบเดิมนะครับสามลูกนะครับที่ใช้ได้ยังดีอยู่เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ลูกสูบใหม่หนึ่งลูกนะครับอันนี้บอกกันตรงๆนะครับแหวนใหม่ ครับปอกใหม่แหวนใหม่ตัวนี้ฟิตแน่นนะครับตัวแน่นแน่นเลยนะครับ พวกบาววาล์วอะไรปุ๊บไม่มีรั่วนะครับตัวนี้พวกวาล์วพวกอะไรไม่มีรั่วนะครับแรงอัดดีนะครับ รถตัวนี้ติดเดิมจากญี่ปุ่นนะครับหมายความว่า เปิดเครื่องอาจจะเปิดเครื่องอย่างเดียวครับลูกค้าตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้หายห่วงแล้วครับติดง่ายนะครับปั๊มดีแรงดีครับสตาร์ทง่ายนะครับตัวนี้ ยาง ยางนี่น่าจะ ไม่แน่ใจว่ายางหน้าเขาเปลี่ยนมาจากหรือยังมาจากเมืองไทยหรือยังนะครับแต่เป็นยางหลังของญี่ปุ่นแน่นอน นะครับญี่ปุ่นจะใช้ยางยางหล่อนะครับ จะสังเกตได้หลายหลายคันนะครับญี่ปุ่นจะใช้ยางหล่อยี่ห้อบิโตนนะครับ ถ้าหล่อแล้วมันจะถลอกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะญี่ปุ่นแท้นะครับแน่นอนยางคู่หลังนะครับ ส่วนบางโคนนะครับนี่ฮะ บางโคนก็ไม่สวยนะครับสนิมอ่าแต่ก็ ข้างล่างก็ยังพอได้นะครับพอได้ นะครับมาดู นี่ฮะ มาดูตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้ไฟหลังตรงนี้ไม่สวยนะครับตัวนี้อ่า มันยังไม่ได้เอาออกให้ไฟมีนะครับแต่ต้องลูกค้าต้องไปไล่เองนะครับ ตัวนี้ผมขายตามสภาพนะครับลูกค้าตามสภาพไฟ มีอยู่ข้างเดียวข้างนี้ไม่มีนะครับ อ่า ดอกยาง ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับยังใช้ได้ อีกหลายปีนะครับของยางญี่ปุ่น อ่าตัวนี้สีสันเดิมนะครับ รถยังไม่เคยเปิดเปลี่ยนซีลนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่เคยเปิดเปลี่ยนซีลล้อนะครับ อ่าดูจากนี่ฮะ น็อตเดิมสีเดิมนะครับกาวเดิมนะครับ จากญี่ปุ่นจากผลิตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ประเทศญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนมาหรือยังแต่ว่าตอนนี้สีเดิมนะครับ นี่ฮะดูจากถ้าเลถ้ามีรอย ขันจะมีรอยประแจขันนะครับนี่ฮะ ฝาสูบนี่ฮะฝาสูบน็อตฝาสูบยังไม่เคยเปิดนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานไม่มากนะครับดู เขาเรียกตาควายหรือตาเหลือกนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดครับแน่นๆอยู่นะครับนี่ นี่ฮะไม่ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็ตัวนี้ก็คู่ตัวรถมานะครับตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่น นะฮะโซ่ข้างของญี่ปุ่น อ่านะครับ อ่ามาดูไล่มาดูครับตัวนี้ไฮดรอลิก ยกขึ้นปกติครับเพราะว่าเดิมทีผมลองใส่ผ่านโรตารี่อะไรดูแล้ว ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้ไม่มีปัญหา ล้อกระทะไม่มีแตกนะครับน็อต เป็นน็อตระบบแปดตัวนะครับตัวนี้แปดตัว นะครับนี่น็อตแปดตัว เป็นน็อตใหญ่ครับขอบสามอ่าขอบยี่ยี่สิบแปดนะครับสิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบแปดนะครับเนี่ย นี่ฮะสิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบแปดนะครับ อ่าจะใหญ่กว่ารุ่นสี่ห้าสี่เจ็ดบ้านเรานะครับตัวนี้ ครับ อ่าเกียร์นะครับเกียร์ก็เดิมๆนะครับลูกค้าดู นะครับสีเดิมดูง่ายครับนี่ น็อตยังไม่ได้เปิดนะครับนี่น็อตท่อนเกียร์ยังไม่เคยเปิดนะครับนี่ เบาะนะครับเบาะ เดี๋ยวผม ให้ดูครับ อ่านะฮะ อ่าตัวนี้นะครับ ยังไม่ผุนะครับก็ยังพอได้นะครับลูกค้า เนี่ยพอได้นะครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ฝาสูบกระบอกสูบนะครับยังเดิมอยู่ อ่าตัวนี้ไม่สวยนะครับ อ่าระบบไฟลูกค้าต้องไปเช็คเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เช็คให้ อ่าพูดถึงเกียร์ก่อนครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุกหนึ่งสองสามสี่เลยนะครับแล้วก็จะมีเกียร์ถอยนะครับตามล็อกเลยนะครับนี่ อ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็เกียร์ถอยนะครับส่วนตรงนี้เป็นเกียร์ พี ดี โอ นะครับ พี ดี โอ จะใส่ซอกแซกหน่อยนะครับมีหนึ่งมีถึงหนึ่ง แล้วก็สองลงมาข้างล่างครับนี่สอง อ่าสามแล้วก็ลงมานี่ล็อกนึงครับมานี่คำว่าสี่นะครับสี่เกียร์นะครับ พี ดี โอ สี่เกียร์นะครับ control หลังล็อกตรงนี้นะครับนี่ ตอนนี้เป็นตัวล็อกล้อหลังครับ เพื่อเวลาติดโลมนะครับลูกค้าติดโลมล้อต้องเหยียบตรงนี้ปุ๊บล้อหลังจะหมุนพร้อมกันนะครับ อ่าพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ power นะครับ อ่าราคาไม่แรงนะครับไม่แรง ไปดูข้างเครื่องก่อนครับนี่ข้างเครื่อง เครื่องหายห่วงครับผมทำมาแล้วนะครับตอนนี้เครื่องทำมาแล้วหายห่วงนะครับจะมีปั๊มอยู่สองตัวนะครับลูกค้าตัวนี้ ครับเป็นนี้เป็นปั๊มอ่าจะเป็นปั๊มยกหางหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปั๊ม power นะครับ ปั๊ม power ตัวนี้ปั๊มหางหลังจะมีคนคนละตัวนะฮะ มีปั๊มอยู่สองตัวลูกค้าอ่ากระปุกน้ำมัน power อยู่นี่นะครับเติมมันลงมาดูดเข้ามา แล้วก็จะปั่นไปหา กระปุก power ใต้ล่างนะครับใต้กระปุกพวงมาลัยตัวนี้นะครับ เบามากนะครับตัวนี้เบามากเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับงานที่เหมาะสมนะครับก็ตัดหญ้า ตัดหญ้านี่เหมาะสมมากครับน้ำหนักตัวได้นะครับตัวใหญ่นะครับ ใส่ตัวตัดหญ้าได้ขนาดใหญ่นะครับสามสิบสองแรงถือว่า แรงเหลือนะครับการตัดหญ้านะครับตัวนี้ ครับดูลูกหมากคานหน้าครับตัวนี้ก็ยัง เดิมนะครับนี่ลูกหมากนี่นี่เป็นเดิมญี่ปุ่นเลยนะครับทั้งสี่ข้างนะครับหนึ่งสองแล้วก็สามสี่ตรงนี้เดิมญี่ปุ่นเลยนะครับผมว่า เขาน่าจะใช้มาน้อยนะครับเนี่ยสีสีเหมือนกันเลยนะครับ อ่าแบต แบตดีด้วยนะครับตัวนี้แบตดี แบต ลูกค้าซื้อมาใหม่เลยนะครับนี่ใช้ยังไม่เท่าไหร่ นะครับอ่ากระจังหน้าลูกค้ากระจังหน้าผมมีให้นะครับผมมีให้แต่ว่าไม่สวยนะครับกระจังหน้าไม่สวยนะครับเป็นสีขาวๆนะครับอ่าไฟหน้าไม่สวยนะครับ บอกก่อนนะครับระบบระบบไฟลูกค้าไล่เอานะฮะ อ่าผมจะพูดถึงระบบเครื่องพวกเกียร์ ไฮดรอลิกนี่ผ่านสามอย่างนี้ผ่านแน่นอนนะครับลูกค้า อ่านี่ฮะ เครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับเพราะว่าผมทำไว้หมดแล้วครับพวกซีลพวกอะไรผมไล่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับนี่ อ่านะครับ ดูอีกฝั่งนะครับอีกฝั่ง รถก็ถือว่าข้างล่างไม่ผุนะครับนี่ นี่ครับ รถไม่ได้ลงน้ำตมนะครับรถงานไร่นะครับตัวนี้รถงานไร่มานะครับ เนี่ย รถงานไร่นะครับลูกค้า นี่ครับล้อจะเหลืองๆครับไม่ไม่ถือกระดำครับดำจะเป็นลงน้ำตมนะครับลูกค้า อ่านี่ฮะ อ่า ราคานะครับผมเปิดอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับตัวเปล่านะครับลูกค้าตัวเปล่า หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ เอาไปใช้งานได้เลยครับลูกค้าอ่าไปเช็คไฟสักนิดนึงนะครับ เช็คไฟสักนิดนึงใช้งานได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวผม จะลองสตาร์ทนะครับสตาร์ทแล้วก็ดู ไอระบายของเครื่องแล้วก็อ่าหม้อน้ำนะครับแล้วก็ จะเร่งให้ดูนะครับสตาร์ทง่ายนิ่มนะครับอย่างอื่นลูกค้าก่อนสตาร์ทครับบิด บิดนะฮะบิดกลับทวนเข็มนาฬิกานะครับเนี่ย บิดกลับทวนเข็มนาฬิกา ครับแล้วก็สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งเพราะว่าผมก็จอดนานแล้ว อ่ะแล้วก็ ติดได้เลยนะครับติดง่าย นี่ครับดังนิ่มนะครับนิ่มมากนะครับนิ่มมาก ไอระบายนะครับนี่ เครื่องทำใหม่นะครับไม่มีไอนะครับ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้อาจจะ ใช้นานๆอาจจะมีแผ่วๆสักนิดนึงครับสักสักสักสองเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้า นี่ก็ถือว่า ไม่มีนะครับแต่ก็ เผื่อๆไว้ก่อนครับลูกค้าสักสักสองเปอร์เซ็นต์เลยครับร้อยละสองอะไรเงี้ยครับพี่ อ่าจะมีโผล่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้อีกยาวครับเครื่องห้าปีสิบปีนี่ผ่านครับผมว่านะฮะ อ่าฝาปิดตรงนี้นะครับผมมีให้นะครับ ผมมีให้นะครับตรงนี้ นี่ครับน้ำหมุนวนนะครับหมุนวนดีนะครับนี่ หม้อน้ำดีครับไม่ตันนะครับฝาสูบดีนะครับตัวนี้ อ่าใส่น้ำยาเขียว หล่อเย็นให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวมาลองเร่งเร่งดูครับเร่งดู ดูปลายท่อควันนะครับ อ่านะครับ พวงมาลัย power ครับลูกค้าเนี่ยหมุนเลย นะครับลูกค้าดูนะครับ เราใช้พวงมาลัยหมุนได้เลยนะครับเนี่ย ขับง่ายครับมี power นะครับตัวนี้ เจ้านอกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี power นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหญ่จะมี power มานะครับตัวนี้นะฮะ อ่าดังนิ่มๆครับลูกค้า หกหมื่นห้าครับราคา หกหมื่นห้าก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ อ่านะครับ สามารถสอบถามได้ครับ อ่าศูนย์เก้าสี่สามเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดแปดครับศูนย์เก้าสี่สามเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ดแปดนะครับเป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของเรานะครับ ศูนย์เก้าสี่สามเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดแปดนะครับโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวให้ผมให้ช่างลองขับเคลื่อนให้ดูครับ